สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 สิงหาคม 2566 มานำเสนอครับ สายลมแห่งการเปลี่ยนไป ตามหลักกลศาสตร์ควอนตัม ก้าวไกลก็แค่สสารเล็กที่สุดน้อยที่สุดในอะตอมประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ดูเหมือนใหญ่ แต่มันแค่รูปทรงตามวัตถุอาศัย คือปฏิบัติการ I.O. รูปแบบต่างๆ ทั้งปั่นแฮชแท็กปั่น fake news ปั่นทวิตเตอร์ปั่นเฟซปั่นม็อบ ดังนั้นจริงที่เป็นจริง ก้าวไกลไม่อยู่ในฐานะจะมาเป็นรัฐบาลได้แต่ไหนแต่ไรแล้ว ที่ดูเหมือนจะก็เพียงทึกทักกันไปตามรูปทรงปั่นเท่านั้น แล้วเมื่อวาน 2 สิงหาคม 66 เพื่อไทยก็พิสูจน์ให้เห็นความจริงข้อนี้ โดยเปลี่ยนการประสานมือกับก้าวไกล จากรูปหัวใจหวานแหววเป็นรูปมะเงกวาบหวิว พร้อมแถลงการถอนมั่นขอไปเลือกคู่ใหม่ตั้งรัฐบาลตามหัวใจกระซิบ โดยขอออกจากพันธสัญญา MOU 8 พรรค เหตุผลที่เพื่อไทยถอนมั่น เพราะก้าวไกลยืนยันจะคงนโยบายยกเลิกแก้ไขมาตรา 112 ไม่เปลี่ยนแปลง เพื่อไทยบอก เช่นนี้ก็คงไปด้วยกันต่อไม่ได้ เพราะจะไม่ผ่านทั้งสสทั้งสวในรัฐสภา ชลน่านศรีแก้วอ่านแถลงการตอนหนึ่งว่า ในสถานการณ์เช่นนี้พรรคเพื่อไทยได้ปรึกษาหารือกับพรรคก้าวไกลขอถอนตัวจากการร่วมมือกันและเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลพรรคร่วมใหม่ เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เรื่องแรกที่เพื่อไทยจะทำทันทีเมื่อเป็นรัฐบาล2ข้อคือ ประชุมครม.ครั้งแรกปั๊บจะลงมติปุ๊บ ให้ประกาศวาระแห่งชาติทำประชามติตั้งสสร.เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ประกาศใช้แล้วจะยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่ทันที รัฐบาลเพื่อไทยจะนำนโยบายก้าวไกลมาทำต่อ ทั้งเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้า ปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพและกระบวนการยุติธรรม ยกเลิกเกณฑ์ทหารเป็นระบบสมัครใจ ผลักดันการกระจายอำนาจทั้งแง่ภารกิจและงบประมาณ ยกเลิกผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรมและอื่นๆอีกมาก นี่ ในความแถลงการก็ประมาณนี้ ส่วนก้าวไกล นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาพรรคก็แถลงว่า ตกลงถอนมั่นสะบั้น MOU 8 พรรคกันด้วยดีแต่ธวัชชัยบอก ทั้งนี้ในการพูดคุยกันกับพรรคเพื่อไทย ไม่ได้มีการขอให้พรรคก้าวไกลพิจารณาถอยเรื่องการเสนอมาตรา 112 และตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยมีการเจรจากันเรื่องนี้ พรรคเพื่อไทยให้เหตุผลว่า พรรคการเมืองเกือบทั้งหมดที่พรรคเพื่อไทยไปพูดคุย ไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาล ไม่ว่าจะมีเรื่องม.112 หรือไม่ก็ตาม เอาละไหนจริงไหนเท็จยกประโยชน์ให้คู่ความ สรุปก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติหันหรือ ก็ไม่รู้สินะ ได้ยินนักข่าวถาม ก้าวไกลจะไปอยู่ในสถานะใดชัยธวัฒน์ก็ตอบว่า พรรคก้าวไกลจะทำงานในฐานะผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุด คือไม่เป็นทั้งฝ่ายค้านไม่เป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลแต่จะเป็นฝ่ายขวางคลองรอจังหวะขยิบตาเสียบ ก็ดี พรรคเทวดาจุติมาจากดาวโจรบ้างดาวกาลีบ้างดาวหยำฉ่าบ้าง ก็ต้องอยู่ส่วนเทวดา จะซ่องเสพซ่องสุมกับพรรคมนุษย์ไม่คู่ควร ก็สรุปเรื่องพอให้เข้าใจ จากนี้เป็นทีผมคุยโม้บ้างละ แล้วจะมีพรรคไหนร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยบ้างล่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มีหนึ่งพรรคคือพรรคประชาชาติของท่านประธานรัฐสภานายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ส่วนพรรคอื่นๆไม่ต้องกระเดี่ยวรู้ไปหรอกยังไงยังไงวันนี้3 สิงหาเพื่อไทยก็ต้องแจงหน้าไพ่อยู่ดีว่ามีพรรคไหนบ้าง เพราะพรุ่งนี้4 สิงหาต้องประชุมรัฐสภา เสนอชื่อนายเศรษฐาให้สมาชิกรัฐสภาโหวตเป็นนายกกันแล้ว เพื่อไทยมีต้นทุน141 เสียง จะได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากก็ต้องหาพรรคร่วมให้ได้เสียงมากกว่า250 เสียงขึ้นไปก่อนไม่ต้องไปเสพข่าวที่ไหนหรอกมองด้วยตาก็พอรู้ไม่หนีภูมิใจไทย71 เสียงพลังประชารัฐ40 เสียงชาติไทยพัฒนา10 เสียงประชาชาติ9 เสียงชาติพัฒนากล้า2 เสียง แค่นี้ ก็ปาเข้าไปตั้ง273 เสียงเหลือเฟือ ถ้าสวเชื่อถือสัจจะเพื่อไทยไม่ระแวงในตัวนายเศรษฐาว่า วันนี้กับวันหน้าที่พูดจาจะไม่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีนสวน่าจะโหวตให้เลยป้าย376 เสียงด้วยซ้ำ แล้ววันที่10 สิงหาคณะรัฐบาลเพื่อไทยก็ตื่นกันแต่เช้าๆไปตั้งแถวรอรับหัวหน้าคอกที่จะบินมาลงที่ดอนเมือง จากฮ่องกงไปฮ่องกง ผมอ่านแถลงการเพื่อไทยดูท่าทีสีหน้าก้าวไกล ผมว่าเรื่องนี้เป็นรายการพบเพื่อจากพรากเพื่อรวมมากกว่า ที่เพื่อไทยก้าวไกลจะไม่เป็นแดงอมส้ม แล้วจะไปรวมกันที่ไหน ก็ที่คนจะตั้งเป็นสสรและการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั่นแหละ เพราะเป้าหมายที่ไปสู่จุดหมายร่วมกันมันก็อยู่ตรงนั้น รัฐบาลเพื่อไทยไม่ยกเลิกไม่แก้ไขมาตรา 112 เองแน่ เพราะนั่นแค่กฎหมายลูก แต่สสรที่เพื่อไทยตั้งต่างหากจะเป็นผู้เขียนกฎหมายแม่ คือรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ นั่นคือใครจะรับประกันได้ ว่าหมวด 1 หมวด 2 ว่าด้วยราชอาณาจักรไทยและพระมหากษัตริย์ จะไม่ถูกรื้อเขียนใหม่เป็นอย่างอื่น และจะยังคงอยู่ในหมวดความมั่นคง หรือย้ายไปอยู่ในหมวดอื่น เช่น ไปอยู่ในหมวดสิทธิเสรีภาพ ซึ่งในแถลงการเพื่อไทยไม่พูดถึง ตรงจุดนี้จะเป็นจุดทำให้พระมหากษัตริย์ไปอยู่ในสภาพเดียวกับประชาชนทั่วไป ใครหยามหมิ่นอย่างใดก็ได้ แค่โทษปรับแถมยอมความกันได้ด้วย ทั้งให้พระมหากษัตริย์ต้องลงมาเป็นคู่ความโดยตรงกับคู่กรณี ต้องฟ้องร้องเอง หรือสำนักพระราชวังเท่านั้น มีสิทธิ์แจ้งความแทนพระมหากษัตริย์ ทั้งประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้ ก็จะแบ่งแยกได้ตามมุ่งหมายซ่อนเร้นผ่านการปฏิรูประบบราชการ การให้เลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นคือปฐมบทนำสู่การแยกอำนาจแยกแผ่นดินในขั้นตอนต่อๆไป ทั้งจะเปลี่ยนการปกครองจากระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นเหลือแต่คำว่าระบอบประชาธิปไตยก็อาจเกิดขึ้นได้ เพราะมีหน่อแนวในทางพยายามให้เกิดขึ้นมาตลอดจากก้าวไกล ที่มีเพื่อไทยกลมกลืนในแนวทางเห็นได้จากเวทีสัมมนาร่วมหลายๆแห่ง เหล่านี้เป็นเพียงข้อวิตกของผมเท่านั้น หากแต่เห็นแถลงการเพื่อไทยนำนโยบายหลักก้าวไกลมาประกาศเป็นนโยบายเพื่อไทยจะทำเมื่อเป็นรัฐบาล นั่นมันมีเหตุผลที่ผมต้องวิตก เพราะในคำว่าปฏิรูปกองทัพ มันไม่แค่ยกเลิกเกณฑ์ทหารเพื่อเอาใจวัยรุ่นเท่านั้น หากแต่มันยังหมายความรวมถึงการยุบกอรมน ยุบสอบต.ภาคใต้ ยุบกองบัญชาการทหารสูงสุด ย้ายหน่วยทหารออกจากกรุงเทพหมด และใช้เรือประมงแทนเรือรบตามนโยบายก้าวไกล รวมทั้งการลดสถานะพระมหากษัตริย์ให้ลงมาอยู่เท่ากับประชาชน และการทำหมันกองทัพให้มีสภาพเป็นตุ๊ดเป็นแต๋ว เหล่านี้คือเส้นทางการนำไปสู่การล่มชาติล้มสถาบัน ตามแผนที่มันเป็นอยู่และกำลังพยายามทำกันอยู่ชัดๆ วันนี้ 3 สิงหา ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำตอบว่า จะรับหรือไม่รับเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งมาตีความ กรณีเสนอพิธาที่ตกไปแล้วให้นำมาเสนอโหวตใหม่ได้หรือไม่ ส่วนพรุ่งนี้ 4 สิงหาเพื่อไทยบอกแล้ว เสนอนายเศรษฐาให้ที่ประชุมรัฐสภาโหวตเป็นนายก เห็นว่าจะเปิดให้แสดงวิสัยทัศน์และให้สมาชิกซักถามข้อข้องใจก่อนโหวต สวหรือสสช่วยซักถามประเด็นนี้ด้วยก็ดี ว่าที่เพื่อไทยยกนโยบายก้าวไกลมาปฏิบัติหมายถึงอะไร และรัฐธรรมนูญที่จะเขียนใหม่จะให้เชื่อได้อย่างไร ว่าจะไม่มีเนื้อหานำไทยจากราชอาณาจักรไปเป็นสาธารณรัฐ จะไม่เปลี่ยนเนื้อหาหมวด 1 หมวด 2 และย้ายออกไปจากหมวดความมั่นคง การเมืองวันนี้เท่าที่ดูหนักไปทางรับปากไปก่อน คือวันนี้ไม่ แต่จะเชื่อได้อย่างไร ว่าพรุ่งนี้จะไม่กลับไปเป็นใช่ตามลายเดิม คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ